ปิดท้ายสักนิดนะบอสโจแจกเงินให้ ลูกทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพง คนละ100 บาทด้วยความเคารพอย่างสูงครับผม สวัสดีครับแฟนคลับ FC ทุกท่านด้วยความเคารพอยู่สูง ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official ก็มาถ่าย วิดีโอในการ ส่งน้ำพระผู้หลักผู้ใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับผม ผมถ่ายสด แต่อาจจะไม่สดเพราะลงโหลดมัน ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมง กว่าจะ ไอ้นั่นที บรรยากาศทั่วไป บรรยากาศครับผมการส่งน้ำ การส่งน้ำ ดูได้ภาพครับผม
กำลังรอคิวครับ
รอคิวสง รอคิวสง
มีแมนยูแฟนคลับหลายๆเดี๋ยวเงินมาหลายลูก
อ่านด้วยภาพ สวัสดีครับ <laughs> บรรยายด้วยภาพครับผม บรรยายด้วยภาพครับแฟนคลับ FC ครับผมสงกรานต์ปีนี้ผมก็อวยพรให้แฟนคลับ FC นะ คนมีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นคนมีความรักก็ขอให้รักยิ่งขึ้นคนรวยก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นครับคนจนก็ขอให้รวยขอให้โชคดีมีวาสนานะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างครับผม
เอาตักเอาอยู่ขอบคุณหลายๆเด้อน้องหลานขอบคุณหลายๆมาซอยอาใจใส่ อยู่รับกันไปโดนๆแต่สิอันนี้อาศัยไปโดนๆเจ้านั่นละคุยกับอาจารย์แล้วอาจารย์บางแง่ไปโดนว่าเพียงเสียงสาวน้อยมาก่อน ไอ้ที่ของอาจารย์สายันเศร้าสุดยอด น้องไส้น้องไส้ ใจรักสาวน้อย ฮักแม่ไง เอาบ้านบ่
บ้านเจ้าเล่าสิ
จะสูบ่ตัวนี้สู
มาลำบ้านเจ้าของตัวนี้เอาเอาดีๆเลย ดีๆจะให้ขายหนาบ้านเจ้าของเขาสิมาผู้ใดเฮ็ดเฮ็ดเกียงเขาด่าเจ้า เอาเขาอยู่มันประเทศเด้อ ดูแลบ้านเจ้าของ
หลายชีวิตให้เดินทางไปใส่มาใส่ปลอดภัยทุกเส้นทาง เอาหน่วยมาหน่วยมาเอามึงแย่งกันเอา ให้
ดูได้ภาพแล้วครับผม
เอาไปโอ้ยผมจะต้องนี่มาเพื่อกัน เดินทางมา คนเดินตลอด
บรรยากาศทั่วไปครับผม ครับผม
ทีมงานตลอดปลอดภัย
สุดยอดอาจารย์เนาะสุดยอดสุดยอดอาจารย์
ปรารถนาสิ่งไหนในสิ่งนั้นเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ มาเยี่ยมเบิ่งแย่ง มาเบิ่งแย่งเนาะเบิ่งแย่งสาวน้อยแพงเอาอาจารย์ ครับโอ้
ขอบคุณมากขอบคุณอาจารย์ขอบคุณมากอาจารย์ อาจารย์ใจขอให้รวยๆสุขภาพแข็งแรงครับผม
แยกกันไปดูคนเลยนะใช่ได้ใช่ได้สวยไหม เอาแม่บ้าน
โอ้ยมันคือน้ำบ่คือมุย
แยกกันได้เนี่ย
น้ำยังมาที่นี่ ปรารถนาสัตว์สองเท่าเป็นได้แล้วกุ้งเด้อ
คลิปธรรมดาถ่ายอัดส่ง สายใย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  ไม่ ปีใหม่ปีนี้นะขอให้
พี่น้องกองปายทุกคน FC ของสาวน้อยทุกคนนะคะ เนื่องในวันสงกรานต์ ปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนนะคะอีพ่ออีแม่พี่น้องๆด้วยอายทุกคนมีความสุขความเจริญ
ครับ
โดยเฉพาะสุขภาพนี่ก็แข็งแรงนะคะพี่น้องนะคะโรคภัยไข้เจ็บก็อย่ามาใกล้มากายนะคะพี่น้องแล้วก็ขอให้พี่น้องคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเดินทางไปไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อจ้า
แต่ ครับ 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 ครับก็สายใยนะ ผู้จัดการป๋ามด อยู่ยาวลำเพลิน Official ก็จะอวยพรให้สายใยสุขภาพแข็งแรงดังๆดังๆนะไปส่งน้ำพระไป ไป
น้ำพาแล้ว
ไป ไปเรื่อยๆผู้หลักผู้ใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ก็ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับแฟนคลับ FC ครับผม
จักรับมารับบ่รับเพิ่นขับมาเลยขับรถมาหาฮอดบ้าน
ครับ ครับ ไปเรื่อยๆ
เราว่าเราบ่มีหยังเราจะมาอยู่ดีจะมีหยังเราว่าเรา
บรรยากาศทั่วไปครับผม คลิปนี้ผมก็จะรดน้ำครับผม อันนี้ครับ ดูบรรยากาศทั่วๆไป
อ่ะท่าน สักหน่อยสักหน่อย
ขอบคุณมากครับ
ผู้ใหญ่มีแฮงอยู่ดีมีแฮง
ขอบคุณมากดีให้แม่ขอให้รวยๆนะ
ใครครับท่าน
ฮะ
ใครครับอยู่ดีร่ำเลยใคร
ขอให้ชายสี่ฮะ
เออ
ชายสี่นุ้ยฮะขอให้น้องนะน้องนักน้องตุ๊กนะ
ครับตาครับตาครับ
ตักน้องตักนะให้รวยๆนะโชคลาภวาสนานะ
โอ้ยรวยนี่รวยสินบอกครับป๋า
รวยมีความสุขตลอดไปนะ
ได้ขึ้นป๋าโอเคอยู่นะ
มีรักก็ขอให้มีรักยิ่งขึ้น
โอ้ยยังไม่ปรารถนาช่วงนี้ครับ
มีทรัพย์ก็ขอให้มีทรัพย์มากยิ่งขึ้นโอเคโอเคมีที่ดินมีที่นาสมความปรารถนา
ใช่ครับขอเป็นทรัพย์มากกว่าครับ ครับผมครับผม
ครับครับผมโอเคครับสวัสดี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 ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
ไปมวนไปเฮียน
ครับ
แม่งเด้ออยู่กัน
เออป๋ามด
ป๋าหมดอยู่ยาวอยู่เย็นเป็นสุขเบิ่งแย่งลูกเต้าน้องนุงเด้
ป๋ามด โอเค ขอบคุณมาก ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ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 
อไปโดนๆรักแพงรักแพงฮักแพงฮักแพงค่ะ
โชคดีโชคดี ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
อยู่ดีมีแห้ง
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอให้พรนี้กลับไปนะหนูนะครับผม ครับผม
ครับผมครับผม
เอาธรรมดา ครับ
ตัวยั่งตัวเหินตัวนี้
สวัสดีครับแม่สุขภาพแข็งแรงครับ สุขภาพแข็งแรงครับแม่ครับ
มีแฮงเด้ อนางเอกสุสายใยก็ได้
ครับผมปะ
คุณพระสักรักษาเทวดาคุ้มครองอยู่รอดปลอดภัยไปใส่มาใส่กะ
ครับ
ให้คนได้ฮักได้หอมคือมาไล่คือดาวเรื่องให้คำไปคูดดอกอีหล่ะ โชคหมานนำด้วย
อันนี้บอกน้อย
ป๋ามดเป่าหัวหน่อยแม่
เอาเป่าหัวเป่าหัวไปเลยเป่าหัวไป
เป่าหัวเป่าหัวแม่
เอา
<laughs> พอให้โชคดีอะแม่
ป๋าหมดป๋าแม่
หมดมา โอเค
มันบ่มีน้ำนี่แล้ว
ครับ ครับพ่อแหลม
เออ
ไม่ยังเหรอ
น้ำก้นพ่อแหลมมา ก็คือสิบ่แพ้กันดอก ก็เพิ่นก็มีอายุหน่อย
ผู้จัดการตามไป
มีสิทธิ์เรียก
ขนาดรถน้ำดำหัวยังไม่ปล่อยเลย ผู้จัดการ
ไม่หอมห่างเลยใช่ไหม การไม่ตกเลยใช่ไหม
ครับ
ครับผม ใครอาจจะไม่ล้างตีนให้นะ แต่ผมล้างตีนให้เลย
ด้วยความเคารพครับ
ด้วยความเคารพครับ
ด้วยความเคารพครับด้วยความเคารพครับป๋าครับ
ครับผม
ขอให้สุขร่างกายแข็งแรงครับ บัดดี้ตังไว้
ครับผม
บัดดี้ตังไว้ รักครับ ไม่มีอะไรมาก มีแต่คำว่ารัก
ครับผม บอสครับ สวัสดีครับ ครับผม
สู่สายใยถือว่าศิลปินศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้สิพาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเจริญรุ่งเรืองไปหน้าอีกผู้หนึ่งนะครับ สุขสายใยนะครับ ขอให้เฮงๆ ดังๆ ปังๆ กอดน้องอุ่นบ่นะครับ
กอดน้องอุ่นบ่ป๋า กอดน้องอุ่นไหม
เพราะว่า
ผมผู้จัดการอุ่น
คือตอนนี้คือ
ผู้จัดการ
สู่สายใยคือคนมีของอยู่แล้ว คนมีของอยู่แล้วล่ะ ตอนนี้เริ่มมีออร่า
แฟน
คือเริ่มมีออร่า
คือ
ก็มีแต่สีดังไปนานไหม ไม่ต้องพูดอะไรกันมาก
ครับ
สายตาแววตาอาจขาดแน่นอน มีแต่สีดังไปนานแค่นั้นแหละ ใช่ มีแต่สิ่งที่ดีๆ มีแต่สีดัง
ไปครับ
ครับผม
ตอนนี้เหยียบเท้าผมครับ
ครับ เอา ถูกต้องครับ เอาอยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮง
คลิปนี้ก็สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านครับ สรงน้ำ สรงน้ำครับผม ก็ให้แฟนคลับ FC สงกรานต์นี้ให้มีความสุข มีรักก็ขอให้มีรักยิ่งขึ้น รวยก็ขอให้รวยมากยิ่งขึ้น จนก็ขอให้รวย โรคภัยอย่ามี ไข้เจ็บอย่าเข้ามาหา โชคดีตลอดไปตลอดปี สวัสดีครับ ป๋ามดอยู่ยาวครับผม